สำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบสี่ เป็นคนที่ขี้เกรงใจนะครับ คนที่เกิดวันที่ สิบสี่ เนี่ยเป็นคนที่อ่อนหวานและขี้เกรงใจ ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่คุณเห็นได้จากภายนอก และเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์อยู่ภายใน ดังนั้น จึงเป็นคนที่น่ารักน่าคบ แต่คุณก็ต้องรู้ไว้ด้วยว่า ความเป็นคนที่ซื่อสัตย์ขี้เกรงใจและช่างเอาอกเอาใจนั้น มีอยู่เฉพาะเมื่อคุณปล่อยให้คนที่เกิดวันนี้ มีความสุขตามที่แบบเขาหรือเธอเนี่ยต้องการเท่านั้น ถ้ามีใครมาสั่งให้ทำอย่างนั้นอย่างโน้น คนที่เกิดวันที่ สิบสี่ จะหงุดหงิดพุ่งพล่านขึ้นมาทันที คนอ่อนไหวน่ารักน่าชัง ก็อาจจะกลายเป็นแม่เสือที่ดุร้ายดื้อรั้น เอาแต่ใจตัวเองขึ้นมาในทันที คนที่เกิดวันที่ สิบสี่ เป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในตนเอง มีพลังใจสูง สามารถจูงใจตนเองให้ทำอย่างสำเร็จนะ โดยดั่งประสงค์นะครับ มีอำนาจลึกลับที่จะจูงใจให้ผู้อื่นทำตามอย่างที่ตนต้องการ และมักได้รับอำนาจที่คนอื่นรับรู้ได้ คนที่เกิดวันนี้หากมีอำนาจจึงมักจะเอาแต่ใจตัวเอง หรือเป็นคนที่ชอบเผด็จการ แต่จุดอ่อนอันเกิดจากความมีอำนาจและการชอบใช้อำนาจนี้ก็จะถูกลดทอนลงไป โดยนิสัย ที่เป็น เรื่องในเรื่องการมองโลกในแง่ดีนะครับ ใจกว้างมีเหตุมีผลนะยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นทั้งด้านดีและด้านร้าย เป็นคนที่เข้าใจความเป็นไปรอบกายได้โดยง่าย และยอมรับความเป็นไปในเรื่องต่างๆ เป็นอย่างดี ซึ่งคุณลักษณะเช่นนี้ ทำให้การใช้อำนาจของคนที่เกิดวันที่ สิบสี่ เป็นไปอย่างมีเหตุผลและนุ่มนวลขึ้น คุณทำให้คนที่เกิดวันที่ สิบสี่ รักคุณได้ง่ายๆ ด้วยการสนับสนุนความสุขของคนที่เกิดวันนี้ ตามแบบที่เขาหรือเธอต้องการ เปิดโอกาสให้แสดงออกหรือได้ทำในสิ่งที่เขาหรือเธอต้องการ เป็นต้นว่า ถ้าหากเขาหรือเธอชอบเล่นเทนนิส ก็หาหนทางส่ง เธอหรือเขาเนี่ยนะครับ เข้าแข่งขันชิงถ้วยอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าถ้าชอบเล่นดนตรีก็หาโน้ตเพลงนะ หรือหาเครื่องดนตรีเอามาให้นะครับ ก็ถือว่าสนับสนุนคนที่เกิดวันนี้อย่างเต็มที่ก็จะ เขาก็จะรักคุณอย่างเต็มที่เหมือนกัน ในเรื่องของด้าน เซ็กนะครับ หรือว่าเพศลดเนี่ยนะครับ คนที่เกิดวันที่ สิบสี่ เป็นคนค่อนข้างฝักใฝ่อยู่มาก ทั้งเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องเพศอยู่มากกว่าคนอื่นๆ ถ้าเมื่อไรนะใจตรงกันนะเพลงรักก็บรรเลงขึ้นได้ทันที แต่มีข้อห้ามอยู่อย่างหนึ่ง คุณอย่าเผลอไปแนะนำให้คนที่เกิดวันนี้ทำอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเป็นอันขาด ความหงุดหงิดจะเกิดขึ้น และเพลงรักที่เริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกดีๆ ก็อาจจะค้างเติ่ง จนคุณอาจจะเซ็งเป็ดเลยก็ว่าได้